ตอนเที่ยงครับผมนะ วันนี้นะผมมาดูอวนช้ามากนะผมมาเที่ยงแล้วนะฮะนะตอนเช้าติดภารกิจ <laughs> นะฮะไม่มีเวลาว่างมาดูตอนเที่ยงนะติดปลากุเลามาแล้วหนึ่งตัว แล้วก็ตรงนี้ที่ผมสาวมาติดอีกหนึ่งตัวนะเธอเธอเริ่มพองแล้วเนี่ยเธอเริ่มลอยแล้วนะ นะครับ เห็นไหมเนี่ย นะครับผม นะฮะ ตัวนี้ตัวใหญ่พอควรนะสัก หนึ่งกิโล เอาขึ้นมาแล้วโอโลกว่าๆตัวนี้นะฮะตัวนี้ประมาณโลครึ่ง นะครับผมนะฮะ ตัวเล็กนะประมาณสักเจ็ดแปดขีดนะตัวนี้ประมาณ ประมาณกิโลครึ่ง แต่ว่าเออเอาไปต้มแกงไม่ได้แล้วเพราะพองอย่างนี้เอาไปทำปลาเค็มหรือปลาร้านะฮะ นะครับผมนะปลาเค็มตากใบปลากุเลาเค็มตากใบเนี่ยอร่อยมากนะกิโลละพันกว่าบาทประมาณพันห้า แต่ผมทำกุเลาเค็มแล้วผมทำไม่อร่อยสักที <laughs> มันก็มีเทคนิคเฉพาะนะฮะนะเป็นศาสตร์และเป็นศิลป์นะฮะผมมือสมัครสมัครเล่นนะฮะ นะครับผมทำแล้วเค็มแล้วก็ไม่อร่อยไม่หอมนะฮะ อันนี้ก็คือศิลปะนะสิ่งเหล่านี้เป็นศาสตร์และทั้งศิลป์นะครับผมนะฮะส่วนผมมือสมัครเล่นก็ทำมาหากินเพื่อกินนะฮะใช้ในครอบครัวเท่านั้นนะฮะ อาหารและความสุขที่หาได้ในชายทะเลอ่าวทองคำกับลุงม้อยครับผมสวัสดีครับ